ประเพณีสงกรานต์แม้ว่าจะผ่านมานานนับเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าอัตลักษณ์เฉพาะของคนไทยเชื้อสายเขมร ก็ยังคงสะท้อนความสวยงามในมุมที่แตกต่างได้ครับ อย่างเช่นการรำตรดที่มักจะเล่นควบคู่กันในวันสงกรานต์นะครับ แต่ปัจจุบันกลับหาดูได้ยากเพราะว่าขาดคนสืบทอด ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์ครับ
ช่วงวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นวันตราแจ๊ดซึ่งปีนี้จัดขึ้นที่บริเวณถนนข้าวหอม บ้านจีกแดก ตำบลจีกแดก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ผู้นำและชาวบ้านที่นี่ได้ร่วมกันจัดแต่งถนนสายนี้ ให้เป็นถนนสายวัฒนธรรมประเพณี มีการรื้อฟื้นการละเล่นพื้นบ้าน และการทำขนมแบบดั้งเดิมขึ้นมาอีกครั้ง เรือมตรดเป็นประเพณีที่มีการละเล่นในไงตราแจ๊ดเป็นการรำที่สืบทอดกันมาช้านาน โดยมีคุณตาลดสายยศ ผู้อาวุโสประจำหมู่บ้านเป็นผู้นำ รูปแบบคือการรำสัญจรไปตามบ้านต่างๆ เพื่อขอรับบริจาค จะเป็นเงินหรือสิ่งของก็ได้ เพื่อนำไปบำรุงวัดและทำประโยชน์ต่อส่วนรวม
คือไง สุดท้ายกันแค่ ไงสุดท้ายกันเรื่องเดิมชนำคือจะ รอยกระบาลอ้อยปัวกรุบกรุบเนี่ยมุนบานเธอเตร นุ่งบานจบเตรอ้อยเมียนความสุขความจำเริญอ้อยเธอบน อ้อยเมียนอายุเวงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียนบานบุญของบ้านจบเตรอ้อยเมียนกำลังเมียนกำแหงเจ๊
จนถึงวันสุดท้ายจะมีการตราแจ๊ดคือการเฉลิมฉลอง การทำบุญ มีการละเล่นอย่างสนุกสนาน หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งปี เช่น เรือมตรด เรือมอันเร เลงอังกุญ
ด้านเทคโนโลยีพยายามตามที่มันเปลี่ยนแต่ยังต้องคิดย้อนหลังมือย้อนหลังถ้ายังนา ก็เยาวชนรุ่นหลังยานุชนรุ่นหลังได้เห็นประเพณีที่ดีงาม การสาดน้ำและขมาก็คิดแต่เมื่อประยุกต์ใจก็คือการจัดระเบียบสังคม เคยทำเป็นถนนไม่ว่าจะย่างที่กับถนนข้าวสารถนนข้าวเหนียวถนนอะไรอย่างนี้ก็คิดต่อบำเตร เวียดูแลง่ายตัวหลักสำคัญก็คือจองอนุรักษ์ประเพณีตรุษ เยี่ยมมดการลีจะเมียนโนดงมันเมียนโนสวัสดิ์สุขเสรยีในหมด
ท่ามกลางสังคมและการพัฒนาที่รุดหน้า เราไม่อาจรื้อฟื้นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามเอาไว้ได้ทั้งหมด แต่ก็สามารถประยุกต์ให้มีความเหมาะสมกับชุมชนได้ เช่นที่บ้านจีกแดกแห่งนี้ ที่ประยุกต์สิ่งดีๆ ให้อยู่ร่วมกับสังคมยุคใหม่ได้อย่างกลมกลืน อุบลบุญมาก นักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสาน รายงาน